ปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพาน นัยยะที่สี่ ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานแก่เธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟัง จงทำในใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลาย ปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จักษุเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จักขุวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จักขุสัมผัสเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จักขุสัมผัสสชาเวทนา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการสดับ เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักษุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา อันเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเป็นอทุกขมสุข ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้น ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร โสตะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เสียงเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร โสตวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร โสตสัมผัส เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร โสตสัมผัสสชาเวทนา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการสดับเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนาอันเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเป็นอทุกขมสุขที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้น ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คานะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กลิ่นเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฆานวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฆานสัมผัสเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฆานสัมผัสสชาเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีการสดับเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในฆานะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่น ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในฆานวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในฆานสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขมสุขที่เกิดเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ภิกขุทั้งหลายนี้แลคือปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้น ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ชิวหาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รสเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ชิวหาวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ชิวหาสัมผัสเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการสดับเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหาวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหาสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา อันเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเป็นอทุกขมสุข ที่เกิดเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้น ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กายะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร โผฏฐัพพะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กายวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กายสัมผัสเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กายสัมผัสสชาเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการสดับ เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกายะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกายวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกายสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา อันเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเป็นอทุกขมสุข ที่เกิดเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้น ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร มนะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ธรรมารมณ์เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร มโนวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร มโนสัมผัสเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร มโนสัมผัสสชาเวทนา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการสดับ เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมนะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรมารมณ์ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา อันเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเป็นอทุกขมสุข ที่เกิดเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้น